ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ วันนี้ลงหลายคลิปหน่อย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่ามีคอนเทนต์หลายอย่างที่มันน่าสนใจ แล้วด้วยความด้วยสล็อตของวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ย ปกติวันจันทร์หยกจะไม่ลงคลิปอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นวันแรกที่หยกไปทำงานอะไรเงี้ย ในเข้าออฟฟิศก็จะไม่มีเวลาทำอะไร โอเค คลิปนี้เราจะมาพูดถึง สองซีนด้วยกันของเจ้าก้อนกับพี่ภู ซีนเนี้ยสำหรับหยกนะ คนมองว่าดราม่า แต่สำหรับหยกมันเป็นฉากที่รู้สึกอบอุ่นหัวใจอะที่เขาได้เปิดใจทั้งสองฝ่าย เปิดใจแบบเปิดใจจริงๆอะให้ทุกคนดูกัน โอเค และอีกซีนหนึ่งที่จะพูดถึงคือซีนที่ ดูตลก แต่โคตรสวีทเลย ของเจ้าก้อนและก็พี่ภูนะครับ ยังไงก่อนไปดูการหยกฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เสียงหายไปแล้วเนี่ย อ่านมาห้าคลิปแล้วอะ
เก้า ตื่นเว้ยเฮ้ยตื่นมาซ้อมแล้ว ไม่งานจะเล่นอยู่แล้ว
ไม่มีอารมณ์พี่ ผมจะนอน
ปล่อยมันไปเถอะพี่ แม่งกำลัง hurt พี่ภูจะกลับอังกฤษอะ ที่กูบ่นเรื่องกีตาร์ไปฝึกงานทำเป็นบอกกูว่าอย่าเครียด
มันไม่เหมือนกันเว้ย ของมึงอ่ะ แค่ไม่กี่เดือน แต่ของกูอ่ะจะกี่ปีก็ไม่รู้
ผมชอบที่พี่ภูมา
โอ้ยพี่บอกว่าจะนอนไง
ไปซ้อม
ครับ เอ้ย
แฟนมาแม่งเงียบไปเลย
ซ้อมดิ ซ้อมดิพี่
ไม่นอนต่อ
นอนอะไรพี่ มาดิ มาเลยนับ
ชอบเพลงนี้จัง
ในความฝันที่มีเธอกับฉัน ช่วงเวลาที่เดินไปด้วยกัน เฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ปิ้น ทำไมตีหนักจังวะเบาๆหน่อยดิ มาเอาใหม่
ใช่มันหนักจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ถ้ามึงยังไม่คล่องเนี่ยไปฝึกมาก่อนไหมจะได้ไม่ถ่วงคนอื่น
เราโคตรไม่ชอบไอที่ชูดแบบนี้เลย
อะไรของมึงวะ เฮ้ยคุยกันดีๆดิวะ วงเดียวกันนะเว้ย ไอ้ปิ้นมึงก็หัดไฟก้าวมั่ง ยังไงไอ้ก้าวแม่งก็เก่งกว่ามึงเยอะอะ
เก่งแล้วไงวะ ถ้าเก่งกว่าแล้วชอบผู้ชายด้วยกันอ่ะทุเรศ
โคตรบูลลี่เลย
เกย์
ถึงกูจะสนิทกับพี่ภูขนาดไหน กูยังไม่เคยพูดไม่ดีกับพี่เขา ขนาดกูยังไม่เคยทำ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาแตะ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดอะไร เออ มึงพูดอะไรปล่อยดิวะ
มึงปล่อยกูเลย
ปล่อย
เฮียปล่อยกูเว้ย
โอเค เดี๋ยวขอคัดตรงนี้นิดนึงนะ ซีนเนี้ย มันดูโคตรบูลลี่เลยแต่สังคมไทยอ่ะแม่งยังมีอย่างนี้อยู่นะเว้ย เราไม่ค่อยชอบฉากแบบนี้แต่มันเป็นการสะท้อนสังคมให้คนเห็นว่ามันยังมีคนแบบนี้จริงๆแต่อีกซีนนึงอีกอีกช็อตหนึ่งที่ต่อมาคือที่ คนมองว่าเจ้าก้อนใช้ความรุนแรงแต่อยู่กับมองว่าโอเคความรุนแรงมันไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหาแต่อย่างที่รู้สึกคืออะไรปะ เขาปกป้อง เกียรติของคนที่ยืนข้างเขาคือพี่ภูซึ่งมันดีแต่แค่มันไม่ดีตรงที่ใช้ความรุนแรงเท่านั้น
ปล่อยกูวะ
หลังจากนี้มี dialogue หนึ่งโคตรดีเลย
กูเพิ่งเคยเห็นมึงเป็นแบบนี้
ก็มันมาแตะ
เดินจับมือกันด้วยเว้ย
เรื่องที่ไม่ควรแตะ
คนที่โตในที่เปิดกว้างแบบกูอะยังพอเข้าใจ แต่มึงทำไมถึงยอมรับเรื่องแบบนี้ได้
ป้าผมเคยบอกว่า
ฟังนะ
อย่าปฏิเสธอะไร เพราะกลัวว่าจะแตกต่างจากคนอื่น ถ้าผมชอบพี่ แล้วผมต้องเป็นเกย์ ผมก็จะเป็น
โคตรเท่อะ
ก็ อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะปิดเทอมหนึ่งแล้วนะ
ใช่พี่ แล้วหลังสอบเสร็จเนี่ย ผมมีขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ด้วยนะ พี่มาดูผมด้วยนะ ผมจะเล่นให้เต็มที่เลย
สอบเสร็จแล้วกูต้องกลับอังกฤษเลย และยังไม่มีแผนกลับมาที่นี่
โคตรใจร้ายอะแต่ก็ความจริงเลย
พี่ภู เวลากระต่ายมันปวดใจเนี่ย มันทำยังไงเหรอพี่
โอ้ย
ไม่ใช่ให้กูทำยังไง
สุดอะ
ในเมื่อเจ้าของกระต่ายก็ปวดใจไม่แพ้กัน
โอเคอยู่ขอพูดในฉากแรกที่เห็นก่อนนะครับฉากเนี้ย มันเป็นความชัดเจนให้ เห็นนะว่า พี่ภูก็ ชอบเจ้าก้อนเหมือนกันโอเคป่ะทุกคนเห็นนี้ทางเดียวกับหยกใช่ป่ะ แต่หยกชอบคำหนึ่งที่ dialogue มันสื่อออกมาถ้าฟังจริง dialogue นี้ดีมากนะ อย่าพยายามปฏิเสธเพราะกลัวที่จะแตกต่างอันนี้ไม่ใช่พูดถึงเรื่องความรักของเพศเดียวกันคนละเพศหยกว่ามันในทุกเรื่องในการดำเนินชีวิตนะความคิดที่แตกต่างบางทีมันคือ มันทำให้มันคือแรงบันดาลใจมันคือความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าไม่รู้โอเค เรามาดูอีกซีนหนึ่งซีนนี้ ดูตลกสำหรับคนบางคนแต่สำหรับหยกรู้สึกคือว่าโคตรโรแมนติกเลยครับใช้ Siri ใช้ Translate พูดโอเค
เฮ้ย พันห้าเมื่อไหร่จ่ายวะ
โอเคเล่าก่อน ฉากเนี้ยมันเกิดจากการที่ พี่ภูจะบินไปอังกฤษถูกป่ะแล้วเจ้าก้อนน้องก้าวโทรหาคุณแม่ว่าทำยังไงดีครับอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็ไกด์วิธีมาว่าทำแบบนี้สิ เลยเกิดฉากนี้ขึ้นมา คนละมูดกันใช่ไหมนะแต่ตอนจบก็ดราม่าเหมือนกัน กี่นาทีวะ คลิปนี้เป็นสิบนาทีแล้วเว้ย หมาอยู่หลังกล้อง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถามแล้วว่ามาทำอะไรอ่ะให้เข้าห้องเลยปะ
ผมจะตั้งใจเรียนให้จบให้เร็วที่สุด ส่วนพี่ก็คงจะวุ่นกับการดูแลบริษัท แปลว่าเราก็คงไม่ได้เจอกันอีกนาน ผมก็เลยมีเรื่องอยากจะถามพี่ให้แน่ใจหน่อย
ถามมาดิ
ถึงกับให้น้ำดื่มก่อนเลยอ่ะ
ขอทำใจอีกแป๊บนึงนะพี่
กินหมดแก้วเลย
นี่มึงเครียดขนาดนั้นเลย
เมื่อวันเสาร์ที่เราดูไม่คิดว่าเขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะแต่น่ารักดี
เราใจตรงกันหรือยัง พี่ชอบผมเหมือนที่ผมชอบพี่บ้างไหม
Google Translate
ก็แม่ผมบอกว่าถ้าเราไม่กล้าพูดตรงๆ ก็ให้ใช้ตัวช่วยพูดแทน
ที่เขาหมายถึงอ่ะ คือให้หาวิธีบอกแบบอ้อมๆ ไม่ใช่บอกแบบใช้โปรแกรมแบบนี้ ไอ้กระต่ายเออ
อย่าเพิ่งดุสิพี่ แล้วคำตอบว่าไงเหรอ
กูง่วงแล้วอ่ะไปนอนกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวที่พี่ภู พี่ภู ตอบก่อนดิ
จะชอบคำตอบเขาอะน่ารักดี
เมื่อกี้ที่มึงถามกูว่า เราใจตรงกันหรือเปล่า กูตอบคำถามมึงไปแล้วนะ
ยิ้ม โคตรโรแมนติกเลย
อืม
จากนี้อีกสองปี จากอยากให้ใช่ อาจจะกลายเป็นใช่ได้ไม่ยาก
เห็นปะ ฉากเนี้ยมันดูตลกนะดูเป็นมุกอะแต่อย่าว่าโคตรโรแมนติกเลยนะ มันเหมือน เขาชัดเจนกันแล้วว่ายังไง เขาตอบว่าใจตรงกันแล้วแต่หยกชอบที่พี่ภูพูดว่าพูดชัดๆดีกว่าที่พี่ภูบอกว่าจากที่อยากให้ใช่ในสองปีข้างหน้ามันอาจจะเป็นใช่เลยก็ได้ มันฟังดูดีและสวยหรูนะในมุมมองความรักแบบนี้แต่ อย่าลืมว่าอีกสองหรือสามวีก็จะสอบถูกปะ พอสอบ final ก็จบเทอมหนึ่งพี่ภูจะบินไปอังกฤษแล้วนะ มันฟังดูดีและทำให้ชุ่มชื่นหัวใจแต่อีกแป๊บเดียวไม่ต้องแยกกัน หลายพันไมล์ด้วยถูกปะ อังกฤษกับประเทศไทยนี่ห่างกันเท่าไหร่สิบเจ็ดชั่วโมงไหมถ้าขึ้นเครื่องบิน ประมาณนั้นก็ ไม่รู้ดิ ว่า จะรับมือยังไงแล้วบทจะไปทางไหนแต่หยกเดานะอาจจะจบที่คู่โซโล่กับพี่กรีมากกว่าแล้วก็เขาอาจจะทำเป็นภาคแยกของ เจ้าก้อนกับพี่ภูออกมาก็ได้ไม่รู้นี่เดาล้วนๆโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันและเดี๋ยว วันเสาร์เราดู episode ที่สิบสองพร้อมกันทางช่องวันสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดตอนสี่ทุ่มสิบแล้วเขาจะ rerun ให้เราดูพร้อมกันทาง Official ของเขานะครับตอนประมาณห้าทุ่มสิบ ยังไงฝากด้วยนะครับบ๊ายบายครับ